ด้วยความที่เป็นบ้านคนจีนเนี่ยที่เราเห็นมาหลายคอนเทนต์ใช่ไหม
อ่า
เวลาแบบว่าคนนั้นคนนี้อยากร้องเพลงส่วนใหญ่ก็จะใช้น้องปายให้เป็นคนคีย์เพลงให้ จิ๋วจิ๋วช่วยคีย์เพลงหวงชื่อไฝเข้าหน่อย <laughs> มึงพิมพ์ยังไงก่อน
ไอหยงอะไรก็บางทีมันได้
ไม่ใช่ อ่าได้
ขอเพลงคุยยังเชี่ยคุยคุย เหี้ยกูงง โอเค โกโก้สวัสดีเงี้ยสวัสดีเงี้ยสวัสดี 안녕하세요 พี่น้องป .สี่ 입니다
วันนี้เราจะไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนงานรับปริญญาจิ๋ว
ใช่ จองไว้ตั้งแต่บ่ายโมงถึงหกโมงเย็น การกินข้าวเนี่ยห้าชั่วโมง
มาราธอน
มาราธอนเป็นการกินข้าวแบบมาราธอนตามสไตล์คนจีน งานเลี้ยงของคนจีนเนี่ย
เป็นยังไง
เขา เออจะเจออะไรกันบ้าง นี่มาม่ากำลังเป่าผมอยู่
อ๋อเหรอ
มาม่าสวัสดีหน่อย
สวัสดี
จิ๋ว นี่คือชุดนักศึกษาของจิ๋ว
สงกรานต์
เห็นว่าในงานจะมีอีกคนหนึ่งที่รับปริญญาด้วย
ใช่ เป็นญาติของเราเองนะคะ
คือรับรับปริญญาใกล้ๆกันก็เลยจัดงานเลี้ยงพร้อมกัน
ใช่ ทีเดียวไปเลย
จิ๋วจบที่ไหนมา
จบมกรุงเทพ
นิเทศ
อืมนิเทศศาสตร์มกรุงเทพ
ส่วนเอ่ออีกคนหนึ่งจบ
หมอจุฬา
หมอจุฬา
เอกชน
เออ
ไม่ใช่เข้าง่ายนะลูกใช่เราไม่ได้เข้าง่ายเพราะต้องนั่งแท็กซี่ไปแล้วก็คะแนน
เออ
เพราะว่าไก่
ที่ไม่ได้ใช้
แต่ไม่เป็นไรน้องเราจบอะไรเราก็ภูมิใจ ขออย่างเดียวขอแค่มันไม่ติดยาเสพติดเอาก็โอเคแล้ว แต่ว่าติดเหล้าติดเบียร์ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าที่งานจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว หน้าร้านชื่อสั่งอาหารตรงนี้นะครับ อาหารชื่อร้านยาวมากเลย ขอผิดร้านเราต้องเดินไปอีกหน่อย คือร้านอาหารจีนบนถนนเจริญราษฎร์เนี่ยเยอะมาก
ใช่
นี่เราอยู่บนถนนเจริญราษฎร์วันนี้เราเลือกร้านชื่อ
ค่ะ
เกสรภัตตาคาร ซึ่งภาษาจีนนี่เขียนว่าเช่าหนีมา ล้อเล่น ไม่มีใครตบมุกเช่าหนีมากับกูเลย
อันนี้ตรงนี้เขาเขียนว่า
เล่นไปแล้วไงเช่าหนีมาไม่ฟัง
อ้าวไม่ได้ฟังอ่ะ
มหกรรมแรกของการมารวมญาติของคนจีนก็คือเราจะได้สวัสดีแบบรัวๆจีสวัสดี เจเปิ้ลสวัสดี เจเปิ้ลสวัสดีผู้ชมหน่อยพี่เจ๋สวัสดี เจนกสวัสดี อ่ะอีสวัสดีกูสวัสดี ไปสวัสดีต่อ อีสวัสดีตัวเอตัวเอสวัสดี สวัสดี สวัสดีไปยังวะสวัสดีไปแล้วยีสวัสดี ก็สามรอบแล้วเนาะสามสามรอบแล้วอันนี้เป็นพี่น้องป .สี่ อีกบ้านหนึ่ง มาดูปอยอาปอยมหกรรมมหกรรมสวัสดี สวัสดีครับ อีกเรื่องหนึ่งของของการมางานรวมญาติก็คือจะมีหลานๆหน้าใหม่ๆมาสวัสดีเลยเฉยๆนี่เพิ่งเดบิวต์มา โอ้ได้มีอีกเต็มเลยมีอีกเต็มเลย ธรรมก๊อตธรรมก๊อต ไหนไหนชื่ออะไรบ้างอ่ะคนนี้ชื่ออะไร ชื่อไพ่เหรอคนเนี้ย โบนัส
โบอิง
โบอิง
เปาเปา
เปา เปา ปุญญาดาที่เล่น ลืมแล้ว นี่ชื่ออะไร
ปอยครับ
นี่เรามาถึงศิลปินคนล่าสุดที่เพิ่งเดบิวต์มานะครับ เพิ่งเดบิวต์มาเมื่อปี
อ่าไหนร้องหน่อย
นี่เดนี่เดบิวต์มาถึงปียังไงต้น
ยังยังยังเพิ่ง
นี่
เพิ่งเก้าเดือนเพิ่งเก้าเดือนอ่าไหนร้องเพลงหน่อยเร็ว
เก้าเดือน ให้ร้องเพลงด้วยอ่ะกลัวใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว มันมาแล้ว
ใครจะร้องกันไหม
เริ่มปริ่มเริ่มปริ่ม
อืม อ่ะ
นี่มาเจออีกคนนึง คนนี้แฟนคลับแฟนคลับเยอะน้องตินครับผม เอ้ยโชว์ คือเมื่อกี้เป็นเป็นด่านหนึ่งที่เราต้องเจอก็คือมหากรรมสวัสดีนี่คือด่านหนึ่งส่วนด่านสองก็คือมหากรรมงานแต่ง
อืม
ก็คือก็เจอไปแล้วเมื่อกี้ก็คือทุกคนจะเข้ามาถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งปีแล้วนะอ่ะ
เออ อืม
เมื่อไหร่จะแต่งก็เนี่ยคนละสามแสนหยีพรุ่งนี้แต่งให้เลยตัวนี้สามแสนโอ้โหสามแสนกิมสามแสนก็ได้แต่งได้เลยพรุ่งนี้
เออ
เอาสามแสนเรื่องเล็กหกแสนไปเลย
คนละสาม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องมีคือคาราโอเกะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มเซตเวทีกันแล้ว
ซึ่งจะเล่าเรื่องคาราโอเกะให้ฟังด้วยความที่เป็นบ้านคนจีนเนี่ยที่เราเห็นมาหลายคอนเทนต์ใช่ไหมคนนั้นคนนี้อยากร้องเพลงส่วนใหญ่ก็จะใช้น้องปายให้เป็นคนคีย์เพลงให้เออจิ้วจิ้วช่วยคีย์เพลงหวงชื่อไฝเข้าเนาะ <laughs> กูพิมพ์ยังไงก่อน
ไอหยงอะไรก็บางทีมันได้
เออได้
ขอเพลงคุยยังเชี่ยคุยคุย เหี้ยกูงง
ไร้ความหวัง หมดหมดความหวังว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนุกไหม อ่ะเดี๋ยวจะมากดคาราโอเกะให้อีนะครับ อ่ะอีเอาเพลงอะไร
绿岛小夜曲，
เดี๋ยวกดตาวลี่อะไรนะ
绿岛小夜曲。
ลี่เต่า โอ้ยมีว่ะลี่เต่าเสี่ยวเยี่ยฉี แต่แต่เป็นคนที่แบบว่าร้องเพลงเป็นเอกลักษณ์มากเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เพราะเธอสวยจังกับกันเป็นฉันแทบช็อกตายหัวใจเต้น ไม่เห็นฉันคงไม่ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง
ทุกบ้านอ่ะมันต้องมีการร้องเพลงเกิดขึ้น
ใช่ มันจะมีแบบว่าหัวขบวนของแต่ละครอบครัว บ้านเราก็มีหัวขบวนของเรา
มีเดี๋ยวจะพาไปดู
จะได้เจออีกอย่างก็คือหลานๆจะจะเข้ามาให้สอนมายากลไหนไหนน้องไพ้ดูมายากลหน่อย มัดเชือกก่อนปุ๊บ มัดเชือกปุ๊บ โอ้โห โอ้โหคนเนียน
ตอนนี้ตะเกียบทำให้นิ่มทำยังไงอ่ะ
อะไรนะพูดพูด
ตะเกียบทำให้นิ่มมันทำยังไง
ตอนนี้มันเป็นยังไงอยู่ตะเกียบทำให้นิ่มฮะ
แข็ง
น้องไพ้ก็แค่จับมันใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆส่ายมัน มันมันก็จะนิ่มเอง คือมันมันแค่ดูเหมือนนิ่มแต่มันไม่ได้นิ่มมันแค่ดูเหมือนนิ่มทำมือพิ้วๆทำมือพิ้วๆทำให้มันพิ้วๆอ่ะคิดคิดว่ามันพิ้ว พิ้วไหม ยังอีกหน่อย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 สายมันสายมันเอออันเนี้ยเนี่ยพิ้วแล้วเนี่ยเนี่ยพิ้วแล้วพิ้วแล้ว
คือปกติเวลาแบบรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะได้ของขวัญกันใช่ไหมอันนี้เป็นแก้วสตาร์บัคเนาะอันนี้เจ๊โบซื้อให้นี่ตบมือ แบบน่ารักปากกาลามี่จากหลานๆนะคะ ทุกชิ้นเนี่ยเรียกว่าประทับใจแหละแต่ว่ามันจะมีชิ้นที่แบบอยู่ในใจเราแล้วเราจะจำมันได้ตลอดไปไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะคะเอ่อขอขอเรียนเชิญของขวัญนิดนึงค่ะให้ดูโฉมหน้านะคะของผู้ให้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้ข้าวสารบัณฑิตพี่วองให้เหตุผลว่าจะได้มีกินมีใช้ นอกจากจะมีข้าวสารแล้วก็ซื้อพวงมาลัยให้กูแต่เป็นพวงมาลัยไหว้พระ
ไปเจออาหารกัน
มาแล้วนะคะจานแรกเอาหมุนไป
ไปแล้วค่ะมาอีกรอบแล้วค่ะมาอีกรอบค่ะ
อร่อยไหม อะไรอร่อย อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นความแบบว่า awkward ในใจเวลามางานร้านอาหารจีนก็คือเขาจะให้เลือกว่าจะเอากระเพาะปลาหรือหูฉลามซึ่งคนเจนเราเนี่ย เราเคยเห็นคลิปปลาฉลามถูกตัดครีบแล้วโยนทิ้งมาเยอะเราก็ต้องไปทางกระเพาะปลา
ตัดกระเพาะปลาจ้า
วันนี้กระเพาะปลาชนะ เราไม่เอาปลาฉลามนะครับ
คือความวุ่นวายของการที่แบบมากินโต๊ะจีนอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าแบบมันมีหลาย activity อยู่ ร้องเพลงอยู่ร้องเพลงวิ่งไล่จับ กิน หาสารทุกข์สุขดิบของชีวิตสามารถรวมทุกอย่างเอาไว้ในในห้องนี้ได้
และอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกบ้านต้องมีการถ่ายรูปรวมแบบนี้ อ่ะทุกคนเฮ
ดีใจไหมดีใจไหม
ใจ ใจดีใจ
<laughs>
คือตอนนี้ทุกคนรอมึงให้มึงออกไป
ดีใจเลย เอาละเอาละโทษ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 
ไม่ได้
อ่ะถึงคิวถ่ายรูปของพวกเรากันเองนะครับ
โอเค โทษนะ
อ่ะอ่ะ
รอใจด้วย
ท่าอะไรนี่
ค่ะสามัคคีชุมนุม
จิ๋วพูดอะไรกับลูกเพจที่เขาแบบว่ายินดีกับจิ๋วหน่อย
ขอบคุณทุกคนนะคะ ได้อ่านทุกคอมเมนต์ที่มีการกดไลค์กว่า สองพัน ซึ่งเป็นรูปภาพ พอตัดคลิปเหลือ สามร้อย ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ เป็นกำลังใจที่ยอดเยี่ยมจริงๆแต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ จะทำพี่น้องป .สี่ ต่อไปนะคะ
ไม่นี่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวอะไร
กูยังไม่ได้พูดเลย กูขึ้นไปร้องเพลงน้องๆก็มา
อ่ะ
วันนี้พี่น้องป .สี่ ลาไปก่อนนะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
กด subscribe ตรงนี้นะคะ แชร์เยอะๆๆๆดมอะไรกันอยู่อ่ะ ดมนิ้วทำไมอ่ะ
บ๊ายบาย
ได้